ครับผมขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ วันนี้โอปอพารวยก็ได้มี อ่าแห่งหนึ่งนะครับผมที่ อ่าได้มีคนผูกคอตายนะครับ นี่คือ ศาลาหรือว่าอะไรสักอย่างนี่นะครับ เป็นสถานที่ที่เพื่อนผูกคอตาย วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาถ่ายทำนะครับ ก่อนอื่นก็ ขอขมานะครับผมไม่ได้ลบหลู่นะครับ ไม่ได้ลบหลู่ไม่ได้ อ่ามาลองดีหรือยังไงครับอันนี้คือมาถ่ายทำ เพื่อจะ หาแนวทางมาฝาก เอฟ ซี นะครับผมใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยด้วยนะครับ วันนี้เรามาสัมผัสกันสดๆเลยนะครับผมมีเชือกผูกคอตายแล้วก็สถานที่เลยนะครับเอาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวจะมี อาจารย์จะทำพิธีนะครับ มาแนวทางจะเป็นตัวไหนเนาะ
ตะวันออกพุ่นละ
โอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนผูกตรงนี้ป่ะครับ
แต่ว่าอันนี้มันหันหน้าพุ่นสิ
บ่อัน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 นี้มันก็อยู่สุดนี่แต่ว่าคนนั่นหันหน้าไปทางตะวันออก
ก็คือนี่
แต่คืนนี่ได้แล้ว
อืม
อืม
อันอิหยังก็อาจารย์เว้าใหม่เลยค่ะ
สี่ห้า
มาบ่ทัน
เพิ่นผูกคอตายเพิ่น
ตาย
อัน
นี่ล่ะ
เลี้ยงขึ้นน้อยเนาะ
ซื้อ
ผูกอยู่ไสค่ะนี่
ผูกอยู่ในบ้าน คือว่าอะอันนี้มันอยู่หน้าบ้านไหม
ครับ
โอ้อันอันนี้นี่นี่เขาเอิ้นอีหยังเกาะ
อันว่าฟังนี่กระท่อมหนานี่เป็นอันหมองหมองมันเพิ่นตายนี่
โอ
นี่หมองผูก
อันตัว้นี้เพิ่นเอามาถ่ายวัดแล้วเขาตายแล้วเนี่ย
เอามาเลยเอามาไว้วัด
โอ้
เขาแล้วประกาศไว้บ้านใช่ป่ะ
คือคือคือเพิ่นผูกใส่ใส่กับคือตัวนี้บ่ครับ
นั่นคือตัวนั้น
คือตัวนี้ไหม
โอ้ครับ
อืม
อืม
บ้านเลยเอามาไว้เลยเอามาไว้วัด
โอ้อันนี้ก็ศาลานี่ก็เลยมามอบให้วัด
มามอบให้วัด
โอ้ครับครับ
ความหมาย
ความหมายเพิ่นคือตัวนี้นะครับเนาะ
นี่ อ่า
อืม
นี่ละความหมาย
โอ้ นึกว่าแม่นมาอันผูกอยู่นี่
บ่ปลูกอยู่ในบ้าน
เพิ่นผูกอยู่บ้าน
แต่แต่ที่จริงแล้วศาลานี่มันอยู่บ้าน
อยู่บ้าน
เพื่อนก็เลยถวายวัด
เพิ่นก็เลยยกถวายวัดเลย
เลยมาไว้วัดเลยยกมาไว้วัดว่าถ้าเพชรหยัง
ครับ
อืม
วันนี้ทางวัดก็เลยเอามาเก็บจังซี่
โดนแล้วบ่ค่ะนี่ ยังใหม่ๆอยู่เลยเนาะค่ะเนาะ
ไปบอก
อาจารย์ผูกหมองเก่าได้บ่คะเสือก
มามาเอาเอาเครื่องของพี่
โอ้ค่ะ เสือกนี่คืออาจารย์ผูกไว้หมองเก่าหมองเพิ่นเคยผูกเนาะ
อืมเอา
ก็สิเฮ็ดขันน้ำมนต์แม่นบ่ค่ะ
นะครับ
อืม
มีขันห้าครับ
กำลังเริ่มพิธีนะคะ เอฟ ซี
โอ้น็อตงอเลย ผู้ใดนั่งน็อตงอ
โอ้ยขนลุกเบิดค่ะ
จุดจุดธูปผู้ละจักดอก
เอาเงินใส่ให้ขา
อ้าวมือนี้ละมือโศกมือไม้มือสาย เออ ชื่ออันนั่นก็ชื่อชื่อมันน่ะชื่อว่าอัน อี
ค่ะ ตอนที่ทางคุณพ่อเพิ่นได้จุดธูปบอกกล่าวผู้ เสียชีวิตเนาะค่ะก็เกิดเหตุการณ์ว่าน้ำเกาะมือเลือดไหลสะเลยเนาะค่ะ
อืม เวกดิจิกระเตกันติริเขวิมาเนติเประเทวกาเม โรคาเนเควตุมิเกเตภูมาปินตุเทวาจราจราวิเตเมนยาคคันทัปปนาคาติตันตาทันติเกยัง มณิวัจนังสัตโวเมตุนตุธัมมะสวนกาโลยมตธัมมะสวนกาโล อายัมปตันตาธัมมัสสวนกาโลยัมปตันตา โอ้จบจากเขตสามจบตามมาก็ตามบทบาททั้งคำบัตรคำแปลและคาถาขอเชิญเทพเท่าเหล่าเทวาจงเสด็จลงมาจากสวงสวรรค์วิมานเป็นทั้งสิบหกห้องจงบนแท่นฟ้า เชิญเสด็จลงมาทุกแห่งหน
ที่เปิดที่อาจารย์ เด็กนะครับ เออสี่ครับ อ่ะบัตร ไปชมนะครับ
คือหน่อยอายุ
ที่ครับเปิด
ถึงมาเด้อ
สังเกตตรงไหนเนี่ยเนาะครับเนาะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อย่าบอกอย่าบอกอย่าปากอย่าปาก อยู่เงียบ กุศลธรรมากุศลธรรมาปยากตาธรรมาทุกายเวทนาดสัมปยุตตาธรรมาทุกายเวทนายสัมปยุตตาธรรมา อาทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาอาทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาวิปากธรรมา วิปากธรรมธรรมาอุปาทินุปาทานิยธรรมานุปาทินุปาทานิยธรรมานุปาทินานุปาทานิยธรรมา สังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธัมมาสังกิเลสามสังกิเลสิกาธัมมาทวิตากทวิจาราธัมมาวิตากวิจารามัตตาธัมมาวิตากาวิจาราธัมมา ปีติทัสกาธัมมาสุขตังเบขาสังฆตาทัสเนมหาตาภาธัมมาภาวนายมหาตัมภาธัมมาภาวนายมหาตัมปะเหตุกาธัมมานิวัตตเนนะภาวนามหาตาปะเหตุกาธัมมา อาเจคามิโนธัมมาเนวะเจคามิโนธัมมาเสขาธัมมาเสขาธัมมาเนวะเสขานาเสขาธัมมาปริตาธัมมามกตาธัมมา อาปมานาธัมมาปริตาธัมมานาธัมมามกตาธัมมานาธัมมาอินาธัมมามัชฌิมาธัมมาปริตาธัมมา มิยตนิตาธัมมาสัมมาติตาอิตาธัมมาธัมมาอิตาธัมมาอนิตาธัมมามาขาธัมมานาธัมมามาคเหตุกาธัมมามาคาธิปนิโตธัมมามาค โนธัมมาอุปนาธัมมานุปนาธัมมาอุปานิธัมมาติตาธัมมานาธัมมานะกธัมมา ปัญจุปนาธัมมานามาอาจตาธัมมาวิกาธัมมา จะบอกคนบอกจะบอกคนบอก จะบอกอีกบ่ มันเจตสมาธิตัว บอกกันจะบอกกันไหม เอามาเด้ อคอยบอกกันเด้อ ให้โชคลาภเด้อโยม ขนาดเด้อบอกลูกบอกหลานมาเดี๋ยวช่วงเวลาก่อน อนิจจาสังขาราอุปาทธรรมโนอุปาจิตตเตธัมโมปัสสโมอนิจจาสังขาราอุปาทธรรมโนอุปาจิตตวาจุติเตสัมโพปัสสโมสุโข อนิจจาสังขาราอุปาทธรรมโนอุปาจิตตวาจุติเตสัมโพปัสสโมสุโขอนิจจาสังขาราอุปาทธรรมโน อุปาจิตตวาจุติเตสัมโพปัสสโมโขอ่าเนี่ยไอ้เบอร์มาบอกกันดีเด้อเป็นลูกเป็นพระเป็นลมมาดูเอามาอยู่นี่ดี มามาปลูกมาให้ไปเกิดได้ถูกเลข บอกลูกบอกหลานเพิ่นอ่าให้ไปเกิดเป็น เทวดาทั้งชั้นฟ้าไปบุญให้เด้อขันมีอยู่นี่จริงย้ายอยู่นี่จริงอย่าไปเกิดบอกนะเฮ็ดบุญให้เด้อโอมานังเทวานังสัตตังสุตวามาติงจาเทวาสัตตมนุสาเวสุวาติงจานังเทวานัง สาตังสุตวาพรหมโลหิตาเทวาสัตตมนุสาเวสุพรหมโลหิตานังเทวานัง สาตังสุ
อืม <laughs> ปูก็ได้
ลงน้ำก่อน บังไฟ
ยังอีกตัวหนึ่งบ่ค่ะปู
บังไฟเป็นเรื่องไฟ
ได้มาแล้วสองตัวเนาะ
ได้มาแล้วสองตัวหกสามเด้อค่ะ เอฟ ซี
ไฟ ให้มันตายอย่างเดียว
เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวอีกตัวหนึ่ง
ไอ้ถามมันคือว่า
ครับผมก็เหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ
เต็มกล้องค่อยเลย
พระบาท
อันนี้นะครับผมอันนี้ก็คือเชือกคนผูกคอตายนะครับ
ปริศนาธรรม
ของแท้นะครับผมของแท้นะ
ว่าแม่นหกสามนะคะ
ครับผมอันนี้เรา
มันไปเลยจ้ะ
ทำพิธีเหลืออีกตัวสุดท้ายนะครับผมคือเรามาขอโชคลาภ
ไทยตัวไทยตัวผู้
เพื่อมาเอาไปฝาก
ท้ายเลย
เอฟซีนะครับผม
ไทยสามัญคือว่าแนวมัน
ท้ายนั่นไงท้ายฝาบาท
เป็นหกสามนะพูดถึงเนาะ
อืม ถ้าตัวเดียวกันเพิ่นจะได้
เหลืออีกตัวหนึ่งครับผมเหลืออีกตัวหนึ่งเนาะ ได้หกสามแล้ว
เอฟ ซี ตี
ให้ เอฟ ซี ช่วยกันตีนะครับ
เอาเอฟ
เอฟซี
ซีซอยกันตีเด้อค่ะบัดนี้
ช่วยกันตีเลยครับ บาดนี้ มันก็บ่ฮู้นะครับตัวสุดท้ายนี่รู้สึกว่าสิเป็นปัญหา
เป็นลักษณะแปลกๆเนาะค่ะ
อืม
เลือกกลับบ่
ก็
หกสามแปดป่ะครับ
คล้ายๆ
หกสามแปดวะ
หกสามแปดนั่นแหละสิบังหกสามแปดเนี่ย
เนาะ
อืม
แต่หก
ยายว่าตัวใดเอาปูหมานดูดูเบิ่งดูบาดนี้
หกสามแปดหรือเก้าสามแปด นะ
เออให้ยาย
ให้ยายเบิ่งเพิ่นถือเลขซุงวด
อืม
ยายบ่เบิ่งบ่ยาย
มันมันอยู่ไหนอยู่ไหนนี่
อืมนั่นแหละ
นี่อยู่ไหนนี่
นั่นแหละแม่นอยู่แล้วอาจารย์นั่นแหละนั่นแหละอันนี้ข้างล่างนี่ อืม
อืม มันก็หักมาเห็นบ่
หกสามแปด
ครับ เอฟ ซี เบิ่งเอาเด้อครับเด้อครับตีเอา
หกกับเก้าตัวเดียวกันก็ต้องเป็นหกสามแปดเก้าสามแปดเนาะ
หกกับเก้าตัวเดียว อืมแม่นหก
หก
อืม
สามแปดเก้า
สาม
แม่น
สามแปด
แปดเก้าสามแปด
อันนี้เป็นเชือกเฮ็ดทำพิธีเอาอยู่ที่อ่าศาลาหม้องเพิ่นผูกคอตายใช่เด้อครับเด้อเพิ่นได้เอามาถวายให้กับวัดทางวัดเรียบร้อยแล้วครับ
ครับผม อันนี้ ตัวเลขก็ เอฟ ซี ก็ได้เห็นแล้วนะครับ หกสามแปด หรือ เก้าสามแปด นะครับผม อันนี้ก็เป็นศาลาที่คนได้มาผูกคอตายนะครับ วันนี้เราได้มาขอแนวทาง เพื่อเอามาฝาก เอฟ ซี นะครับผม ครับ
ค่ะขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆที่เขามาติดตามรับชมรับฟังนะคะ
อ่ะครับผม อันนี้ก็สรุปมาให้แล้วนะครับผมก็คือความยาวของเชือกนะครับ ห้าเมตรสิบเจ็ดเซนติเมตรนะครับผม แล้วก็อายุคนผูกคอตายก็คืออายุ สี่สิบสอง ปี เกิดพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ ขันน้ำมนต์เหล่านั้นก็ได้ หกสามแปด หรือว่า เก้าสามแปด หกกับเก้านี่ตัวเดียวกันนะครับผม เอาถ้า ตัวเลขอาจจะเปลี่ยนแปลงนะครับ เดี๋ยวมาช่วยกันแปลนะครับผมบางทีทางแอดมินอาจจะแปลไม่ถูกเนาะก็ให้ เอฟ ซี ช่วยกันแปลนะครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องและทีมงานด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ